รีวิวจอมอนิเตอร์สำหรับเล่นเกม Ultra Wide 34 นิ้ว 240 Hz ราคาหมื่นต้นๆ ใครที่กำลังตามหาจอ curve เล่นเกมกว้างๆ 34 นิ้ว refresh rate สูงๆ 240 Hz ในราคาที่สบายกระเป๋าก็ต้องหยุดดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะคิมอยู่กับหน้าจอ gaming ของทาง AOC นั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มแล้วก็ครบเครื่องเรื่องเกมเมอร์ของจริงเลยค่ะ กับตัวนี้เลยในรุ่น CU34G4Z เดี๋ยวเรามาเริ่มจากขนาดก่อนนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 34 นิ้วค่ะ เรียกได้ว่าใหญ่สะใจมากๆเลย ส่วนความคมชัดเนี่ยก็จะเป็น WQHD 3440 x 1440 นั่นเองค่ะ อัตราส่วนจะเป็น 21:9 นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโค้งรับกับสายตาแบบ Ultra Wide เลยค่ะ ความโค้งของเขาจะอยู่ที่ 1,500R Panel เนี่ยก็จะใช้เป็น Fast VA นะคะ ได้รับการปรับปรุงมาจาก Panel VA ค่ะทำให้การตอบสนองเนี่ยเร็วมากขึ้น ลด motion burn ได้ด้วย ใครที่ชอบเกมแนวแอคชั่นเร็วๆ ตัวนี้เหมาะมาก ความโค้งของจอนะคะ ช่วยให้เวลาที่เรานั่งเล่นเกมหรือว่านั่งทำงานเนี่ยก็จะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยความโค้งแบบนี้นะคะ บวกกับ Panel Fast VA เนี่ยก็จะช่วยให้เรานะคะ สามารถมองเห็นภาพด้านข้างได้แบบไม่ผิดเพี้ยนค่ะ แล้วก็ลดโอกาสบิดเบือนของมุมมองได้เป็นอย่างดี แล้วจอที่กว้างขนาดนี้หลาย ๆ คนก็สงสัยใช่ไหมว่าเหมาะกับใคร บอกเลยนะคะว่าเหมาะกับคนที่ชอบอะไรกว้างๆ เห็นทิวทัศน์กว้างๆอะไรแบบนี้เนาะ สายเกมค่ะ อย่างเช่นเกมรถแข่งเนี่ยก็จะเห็นระยะซ้ายขวาได้ดีกว่าจอปกตินั่นเองนะคะ แล้วก็เห็นทิวทัศน์ได้กว้างขึ้น ถือได้ว่าได้เปรียบมากๆ สายทำงาน multitask นะคะ บอกเลยค่ะ สามารถใช้จอนี้ได้แบบเหลือๆนะ จะแบ่งเป็น 2 จอหรือว่า 3 จอก็เห็นชัดเต็มตาแน่นอนค่ะ รวมไปถึงเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินซื้อจอเสริมเพิ่มเลยนะคะ และใครค่ะที่ทำงานสายตัดต่อเนี่ยเข้ามากๆเลย เพราะเราจะเห็นไทม์ไลน์ได้ชัดเจนแล้วก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงสามารถเอาไปดูหนังดูซีรีส์ได้เช่นกันเพราะสีสวยชัดค่ะ ครบจบในตัวเดียว ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นจอไร้ขอบทั้ง 3 ด้านนะคะ จะมีขอบก็แต่ด้านล่างเท่านั้นค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะบอกเลยว่าลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆค่ะ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีวงแหวนสีแดงนะคะ ตรงฐานขาตั้งนั่นเองค่ะ ให้ความรู้สึกว่าเป็นจอ gaming มากขึ้นค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้ง VESA Mount ขนาด 100 x 100 มิลได้ด้วย ตัวจอเนี่ยสามารถจัดเก็บสายไฟได้นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนฐานของเขาจะเป็นรูปตัว V แบบนี้เลยค่ะ จอตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้หลายขนาดนะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับสูง ต่ำ เอียง และก็หมุน ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะเป็นพอร์ต LAN USB 3.2 Gen 1 2 พอร์ต HDMI 2.1 2 พอร์ต Display Port 1.4 1 พอร์ตนะคะ แล้วก็ยังมี Audio Jack 3.5 มิลด้วยค่ะ ถือได้ว่าเป็นจอที่พอร์ตเยอะมากๆ และสเปคของหน้าจอตัวนี้นะคะ refresh rate ของเขาก็จะอยู่ที่ 240 Hz ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องต่อสาย DisplayPort เท่านั้นนะ ถึงจะได้ 240 Hz แบบเต็มประสิทธิภาพค่ะ ในส่วนของการตอบสนองก็อยู่ที่ 0.3 millisec MPRT ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัว ghosting เลย ขอบเขตสีจัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Color Gamut ค่ะ ครอบคลุมในเรื่องของสีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็น sRGB 130%ค่ะ NTSC 113% แล้วก็ DCI P3 อีก 103%ให้สีที่สดสะใจ มีเทคโนโลยี Adaptive Sync ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วย sync การแสดงผลของจอ กับอัตราเฟรมของการ์ดจอแบบ Dynamic ค่ะ ช่วยลดภาพฉีกขาดหมดห่วงเลยเวลาที่เราเล่นเกมแบบเร็วๆ มี Low Input Lag ค่ะ ค่าหน่วงต่ำนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะลด delay ของการแสดงผลหน้าจอค่ะ แล้วก็ควบคุมเกมได้ไวมากยิ่งขึ้น ถ้าเราเล่นเกมแนว FPS หรือว่า MOBA ค่ะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ เอาไปเล่นกับ 240 Hz บอกเลยค่ะ จะรู้สึกเลยว่าลื่นและคมตอบสนองไวสุดๆ มีฟีเจอร์ Game Mode Dial Point Game Color นะคะ อยู่ใน Setting ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่าล่วงหน้าสำหรับเกมต่างๆ ได้เลยนะคะ รวมไปถึงยังมี AOC G Menu ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งต่างๆ ได้ตามใจเลยนะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะ ลงบน PC เท่านั้นนะคะ จากนั้นเนี่ยจะปรับพวก refresh rate หรือว่า preset ต่างๆ ก็ทำได้หมดเลย มีเทคโนโลยี Flicker Free นะคะ ที่ช่วยลดการกระพริบของหน้าจอ และยังมี Low Blue Light ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยถนอมสายตาลดแสงสีฟ้า จ้องหน้าจอนานๆ ก็ไม่ปวดไม่ล้าสายตาแน่นอนค่ะ สรุปให้เลยนะคะกับหน้าจอ AOC CU34G4Z ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบจบลื่นค่ะ ได้ทั้งหน้าจอโค้งขนาด 34 นิ้วนะคะ refresh rate ก็สูงถึง 240 Hz ตอบสนองไว 0.3 millisec ค่ะ มีเทคโนโลยีที่ช่วย support เกมเมอร์นะคะ ขอบเขตสีก็จัดเต็มมากๆเลย เอาไปเล่นเกมก็ได้หรือเอาไปทำงานหลายจอก็ได้เช่นกัน ใครเป็นตัดต่อต้องชอบเพราะเห็นไทม์ไลน์แบบชัดเจนค่ะ และยังสบายตาด้วยเทคโนโลยีถนอมสายตา และสำหรับราคาของหน้าจอตัวนี้จะอยู่ที่ 14,900 บาท รับประกันให้ถึง 3 ปีเลยค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ